สวัสดีครับ นี่ก็สุดหาขัวหอยครับผมอยู่อยู่ครับ ไป หาขัวหอย
เขาต้มไม่กินเลยเขาเวนกินเหมือนที่สวย
เฮ้ยมันหน่อยต้นนั้น
ปวดรักก็บ่ปวดไหมเขา
คุณเมื่อกันปึ๊ด
ที่จะนี่
อันนี้ก็สิไป หาขายของมากก็สิไป
ขัวหอย
หาขัวหอย หาขัวหอยขายครับผมพี่น้อง เออมาขายให้ผัวขายตัว
เจ้าของหากินก็ยังบ่ได้กินอยู่
อืม ผู้ใดกะถ้าซื้อกะมาเอาได้อครับ หอยยายอิ๋วครับ
เขาบอกขายเลย
มื้อมื้อนี้บ่ได้ฮอดพ่อหาโลบ่ต้องมาเด้อ เออ
อันตะกี้จิลงไปสิเจอหอยซาลี
อาชีพอาชีพรักหา
อืม
แล้วดิ
หอย
อาชีพรักหาหอย
อาชีพ
อันหอย
อาชีพอาชีพร่องขายของ
สำรอง
อันน้อยชอบโปรตีนนี่หลายจุปีไหมหอยซาลีไหม
อืมไปครับเบิ่งดูพี่น้องกันบ่แม่นหยังเด้อั่นมาขายของกันนอนอยู่รถปวดหัวหม้อเก่าวินมาฮอดบ้านเพิ่นว่าไปขัวหอยเพิ่นฟ้าวอย่างเดียวเซาฮอดปวดหัว
อืม
โอ้ยยายอิ๋ว
มันจะเสียสละ
อืม ไป ให้มันได้เด้อไปนี่อย่าไปนี่จมมาอย่าบ่ไปอีกดอกพุ่นนี่แหละเพิ่นเมีย
บ่ได้บ่บ่ไปอีก
อืม
โอ้ยมันก็ แต่เรียนหาเขาไปขัวมันเก่ามันยังได้อยู่นะมันขึ้นมาจังได
อืมไป ให้โชคมันพุ่นน่ะ
น้ำไป
พัก ห่อเขาวห่อน้ำไปน้ำพุ่นไปนอนอยู่พุ่นรวด
หกโมงแรกจังมา
ไป เรื่องมา ถ้าบ่ได้เตรียมคู่บ่ต้องมาเด้อ ครับพุ่นมองที่พุ่นไปหาหอยครับ ย่างไปแล้วพุ่น พบกันคณะคณะคณะหมอลำ ไป หาขัวหอยผู้หนึงไปถ่ายพุ่นแล้วล่ะ